เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ของทีมชาติไทยเรากันหน่อยครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับมาเปิดเงื่อนไขว่าถ้าเราสามารถเอาชนะทั้งอัฟกานิสถานหรือศรีลังกาเนี่ยเราจะได้คะแนน FIFA Ranking เท่าไหร่และอันดับโลกจะขยับไปขนาดไหนนะครับมาติดตามกันพร้อมอัปเดตเรื่องราวสุดน่าสนใจครับของคู่แข่งในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอย่างศรีลังกาล่าสุดออกมาให้ข่าวทำใจรอครับเป็นไปได้ยังไงรวมไปถึงประเด็นฮือฮาเอเชียครับจีนอย่างโหดครับนักเตะต่างชาติกลับลำครับก่อนหน้านี้บอกอยากเล่นให้จีนแต่ปฏิเสธส่อหมดอนาคตเฉยครับเฉกเช่นเดียวกับนักเตะบราซิลในเวียดนามครับหลังโอนสัญชาติไม่ได้ล่าสุดก็ส่อจะหมดอนาคตถึงขั้นที่เจ้าตัวครับออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่ารู้สึกผิดหวังเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันหน่อยครับเหลือจะเชื่อครับว่านับจากนี้อีกเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับเกมฟุตบอลของทีมชาติชุดใหญ่โดยเฉพาะในการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมกับอัฟกานิสถานก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับแน่นอนครับประเด็นสำคัญก็คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยอยากจะรู้อยากจะทราบครับว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยที่ไทยเรามีสองโปรแกรมกับอัฟกานิสถานและก็ศรีลังกาในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยโอกาสที่ไทยจะทำแต้มหรือเก็บคะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนนะครับล่าสุดเล่ากันแบบนี้ครับต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจข้อมูลสถิติฟุตบอลไทยครับที่ออกมาเปิดเผยนะครับเงื่อนไขของทีมชาติไทยในเดือนมีนาคมนะครับไล่เรียงกันแบบนี้ครับเกมแรกที่เราจะเจอกับอัฟกานิสถานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยมันมีสามสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้คือไทยชนะไทยเสมอหรือไทยแพ้คือถ้าไทยชนะครับกับอัฟกานิสถานเนี่ยไทยจะสามารถบวกขึ้นมาได้ สามจุดหนึ่งหก คะแนนขณะที่เสมอเนี่ยก็จะลบนะลบถึง หนึ่งจุดแปดสี่ คะแนนและถ้าแพ้นี่หนักเลยนะครับลบ หกจุดแปดสี่ คะแนนเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยไทยเราอยู่อันดับ เก้าสิบเจ็ด ของโลกเนาะส่วนอัฟกานิสถานเนี่ยอันดับ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบหก ของโลกนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งเกมก็คือเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ เงื่อนไขถ้าเกิดไทยเอาชนะศรีลังกาได้เนี่ย ไทยจะบวกถึง สี่จุดเจ็ดสี่ คะแนน ส่วนถ้าเสมอ โอ้โห เสมอนี่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ลบ แปดจุดศูนย์สาม คะแนนเลยนะครับ และถ้าแพ้เนี่ย โอ้โห พะโล้แตกเลยครับ ลบ ยี่สิบจุดห้าสาม คะแนน เพราะว่าสาเหตุสำคัญก็คือทีมชาติไทยของเราอันดับ เก้าสิบเจ็ด ของโลก ส่วนศรีลังกาณปัจจุบันเนี่ยอันดับ สองร้อย ของโลก คือห่างกันแบบเท่าตัวเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ยงานหนักเลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้นะครับว่าฟุตบอล อุ่นเครื่อง ฟีฟ่าเดย์เนี่ยคะแนนแรงกิ้งมีความสำคัญคูณ สิบ นะ ส่วนเอเชียนคัพเนี่ย ความสำคัญจะทวีขึ้นไปอีกคูณ ยี่สิบห้า ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการแข่งขันอาเซียนคัพที่ผ่านมา เพราะว่าอาเซียนคัพเนี่ยหลายคนก็บ่นเยอะว่าหูลงแข่งขันตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย หลายเกมมากนะครับ ตั้งแต่รอบแรกยันถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยแปดนัดไทย บวกมาแค่ หนึ่งจุดหกสี่ คะแนนเท่านั้นนะครับแปดนัดนะจากผลงานชนะ ห้า แพ้ สาม เนี่ยบวกแค่ หนึ่งจุดหกสี่ แต่พอมาถึงเดือนมีนาคมเนี่ยคะแนนมันบวกสูงต่างกันคนโลกเลยทีเดียว วิเคราะห์กันแบบนี้ครับว่า ถ้าเราสามารถคว้าชัยชนะ สอง นัดได้สำเร็จทั้งกับอัฟกานิสถานและก็ศรีลังกาเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันดีมากๆนะครับเราจะบวกถึง เจ็ดจุดหกสาม คะแนน ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถเก็บคะแนนสูงสุด ได้ถึงรวมนะรวมคะแนนเดิมเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่จุดสองสาม ซึ่งโอกาสที่จะทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกคือณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกโอกาสแซงชาติอย่างโมซัมบิกก็มีสูงนะครับแต่เงื่อนไขมันก็ประกอบไปด้วยนะครับว่าทีมคู่ต่อสู้เขาเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเราทำได้ดีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงแต่ถ้ามองคิดในมุมกลับกันถ้าเกิดพะโล้แตกสมมุติเจอกับอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับเราเสมอหรือแพ้นี่หนักหนักนะแต่ว่าก็โอเคมันอาจจะไม่หนักสักเท่าไหร่เมื่อมาเทียบกับเกมที่จะเจอกับศรีลังกาเพราะว่าถ้าเกิดเราเสมอแค่เสมอศรีลังกาเนี่ยเราก็ลบแปดแล้วนะถือว่าลบเยอะมากนะครับแล้วถ้าแพ้เนี่ยลบกันถึงยี่สิบเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับมาติดตามดูให้ดีครับสถานการณ์นี้ก้ำกึ่งนะครับถ้าชนะสบายเลยแต่ถ้าแพ้หรือเสมอเนี่ยสิ่งที่ทำมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสะเทือนเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับแฟนฟุตบอลไทยที่อยากจะรู้จักจะทราบสถานการณ์ของบอลไทยเราคือก็ต้องยอมรับแหละวันนี้ พอมันยิ่งสูงนะครับ แรงกิ้งเรายิ่งแบบขยับเข้าใกล้ top แปดสิบ top ห้าสิบเนี่ย พอเจอกับทีมที่มีอันดับที่เขาเอ่อเรียกว่าต่ำกว่าเราเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับมันเป็นธรรมชาติของฟุตบอลอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับคุณผู้ชมจากสถานการณ์ของทีมชาติไทยของเราครับขยับมาส่องมุมมองของคู่แข่งกันหน่อยนะครับเรารู้เราทราบอยู่แล้วว่าเกมสำคัญที่ ต้องโฟกัสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนาะ และแน่นอนนะครับคู่ต่อสู้ทีมแรกของเราก็คือทีมชาติศรีลังกา คือประเด็นข้อมูลที่เรารับมาเนี่ยนะครับก็มีการรายงานว่าศรีลังกามีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะมีผู้เล่นลูกครึ่งเข้ามาถึงสิบเจ็ดคนกันเลยทีเดียวและประกอบกับศรีลังกาเองเนี่ยนะครับก็เป็นทีมที่อาจจะถูกประเมินศักยภาพน้อยไปสักนิดนึงประกอบกับในกลุ่มของไทยที่มีทั้งศรีลังกาเติร์กเมนิสถานหรือไต้หวันเนี่ยก็ต่างเป็นทีมที่มีโอกาสจะสร้างผลงานใหม่ๆเกิดขึ้นได้แต่ล่าสุดครับทีมศรีลังกาเองเนี่ย ก็ได้มีการส่งข้อความถึงแฟนบอลนะครับโดยอับดุลลาอาลมูไทรีครับซึ่งเป็นกุนซือใหญ่ของศรีลังกาณปัจจุบันเนี่ย เจ้าตัวออกมาเปิดเผยนะครับว่า เขาเองเนี่ยเดินทางมาถึงศรีลังกาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมของปีที่แล้ว หลายคนไม่เชื่อว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกตอนนี้ทุกคนหวังว่าเราจะสามารถเข้ารอบชิงถ้วยเอเชีย สองพันยี่สิบเจ็ด สิ่งนี้มีความหมายมากสำหรับผู้เล่นและผม แต่ เรายังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างทีมของเราโดยการเพิ่มการแข่งขันให้มากขึ้นเพื่อปรับปรุงอันดับฟีฟ่าและเราก็จะเตรียมพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียใต้ในปี สองพันยี่สิบห้า เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้ศรีลังกาเนี่ยอยู่บนแผนที่ดีที่สุดของฟุตบอลเอเชียการเข้ารอบชิงถ้วยเอเชียคือเป้าหมายระยะยาวของเราเราต้องการการสนับสนุนอย่างเต็มที่และความเชื่อมั่นในฐานะทีมก้าวต่อไปด้วยกันเป็นแถลงการที่ออกมาทำใจล่วงหน้าชัดๆนะครับว่าหลักๆเลยเนี่ยของศรีลังกาเองอ่ะ มาถึงรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วส่วนจะได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีคือต้องบอกแบบนี้ว่าศรีลังกาเองก็เพิ่งจะมีการบิวทีมนะครับก็ไม่ถึงหนึ่งปีเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกหลายคนก็แอบหวั่นแล้วก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันว่าไทยเจอศรีลังกาผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ผมก็ยังเชื่ออยู่นะว่าไทยเราอ่ะ น่าจะสู้กับศรีลังกาได้แบบสบายๆแหละนะครับน่าจะเป็นผู้ชนะในเกมแรกแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอแล้วศรีลังกาเองก็ถือว่ามีการเตรียมตัวที่ดีเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีคิวเก็บตัวที่สปป.ลาวมีอุ่นเครื่องกับลาวด้วยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมหลังจากนั้นก็จะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อจะมาปะทะกับไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนั่นเองครับนี่คือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราที่กำลังกลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองแบบสุดๆครับ มาต่อเนื่องกันที่เอเชียอัปเดตกันหน่อยครับชั่วโมงนี้ต้องยอมรับเลยว่าโหสถานการณ์ ในฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยนะครับเป็นที่น่าจับตามองว่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งนะครับและแน่นอนนะครับหนึ่งข่าวฮือฮาที่กำลังกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับก็คือเรื่องราวของออสการ์ไม่ใช่ออสการ์บราซิลนะอันนี้เป็นออสการ์กองหน้าชาวคองโก ที่เคยมีข่าวให้สัมภาษณ์ว่าเขาเองเนี่ยอยากจะเล่นให้กับทีมชาติจีนเพราะว่าตัวของออสการ์เขาเล่นอยู่ใน Chinese Super League นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์กลับตาลปัตรเพราะเจ้าตัวเนี่ย เหมือนจะกลับลำ ไม่อยากเล่นให้กับทีมชาติจีนแล้วนะครับแล้วก็มันส่งผลหนักไปอีกนะ พอไปพูดว่า เคยเสนอตัวแล้วมันเข้าสู่ขั้นตอนแต่ไม่ยอมมาเนี่ย เฮ้ยฮือฮาเลยอนาคตการค้าแข้งในลีกจีนของเจ้าตัวก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน จีนตอนนี้นะครับกำลังลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกอยู่นะโดยโปรแกรมนัดต่อไปเจอกับซาอุดิอาระเบียจีนตอนนี้พยายามผลักดันหาผู้เล่นโอนสัญชาติเข้ามาสู่ทีมแบบนันสต็อปเลยล่าสุดก็ได้เซอร์จินโญ่กองกลางจากบราซิลเข้ามาแต่ประเด็นของออสการ์เนี่ยเป็นที่ฮือฮา เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธเฉยๆแบบดื้อๆนะครับโดยสังคมโซเชียลจีนหรือสื่อจีนเนี่ยออกมารายงานว่า สิ่งที่ทำให้ดาวเตะชาวฮองโกปฏิเสธครั้งนี้ก็เพราะว่าปัญหาเรื่องของการโอนสัญชาติเนี่ยพอเขาโอนแล้วครอบครัวเขาไม่ได้โอนด้วยไงประกอบกับเงื่อนไขของรัฐบาลจีนก็เยอะพอสมควรมันก็เลยทำให้การโอนครั้งนี้ไม่สำเร็จนะครับแต่ไม่สำเร็จไม่เท่าไหร่สะเทือนสะท้านไปจนถึงการสอบหมดอนาคตใน Chinese Super League ไปในทันทีก็โอ้โหกลายเป็นประเด็นดราม่าสิครับคือผมเองก็ติดตามข่าวของเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ไป ดูอีกหนึ่งชาติที่ก็มีเวที่คล้ายๆคลึงกันนะผมกำลังพูดถึงเวียดนามเวียดนามเองเนี่ยตอนนี้ก็มีประเด็นอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการโอนสัญชาตินะครับผมกำลังพูดถึงเฮนดริโอนะครับผู้เล่นของสโมสรนำดินสโมสรเดียวกับเหงียนซวนซอนเนี่ยแหละนะครับ คือต้องบอกว่า เจ้าตัวเองเนี่ยมีข่าวมาโดยตลอดว่า จะโอนสัญชาติ มาช่วยเวียดนามเขาเป็นบราซิลหนึ่งคนที่ชาวเวียดนามเนี่ยให้ความสนใจ แต่กลายเป็นว่า ตอนนี้ตัวของเฮนดิโอเนี่ย ไม่ได้โอนนะครับยังเป็นแค่ ว่าที่นักเตะเวียดนามเฉยๆ แต่ดูเหมือนชะตาของเจ้าตัวจะพลิกผันมากๆพอไม่สามารถที่จะตามรอยเหงียนซวนเซินได้เนี่ยก็กลายเป็นว่า เจ้าตัวเองเนี่ยไม่มีชื่อลงทะเบียนในเกมลีกที่เหลือของวีลีกเวียดนามนะครับกับนำดินเลย ซึ่งนี่ก็กลายเป็นว่าโอ้โห เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าตัวของเฮนดิโอเนี่ย คือเขาเองเขาอยากเล่นนะแต่มันต้องรอปีหน้านะครับถึงจะเล่นได้แบบเต็มๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาเปิดใจว่าผิดหวังแล้วก็ไม่เข้าใจเขาเนี่ยต้องทำงานหนักต่อไปใช่ไหมนะครับเขาบอกเขารักเวียดนามนะแล้วก็ไม่คิดจะย้ายไปที่อื่นด้วยนะและคงจะดีถ้าได้เล่นให้กับทีมชาติเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หยอดหวานตามสไตล์ก็เป็นสองข่าวจากจีนแล้วก็เวียดนามที่มีความคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับประเด็นของการโอนสัญชาติผมพูดได้เลยนะ เรื่องของการโอนสัญชาติเนี่ย ไม่ง่ายนะไม่ง่ายคือแม้ว่าไทยเราเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของการโอนอยู่แล้วแต่ดูจากหลายๆชาติเงื่อนไขแต่ละชาติเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนที่อินโดเขาทำไงอินโดเขามีกระบวนการเร่งรัดคือเขาทำแบบทุกอย่างให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเหมือนคล้ายๆซื้อนักเตะมาร่วมทีมเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากรณีของทั้งเวียดนามจีนหรือแม้กระทั่งมาเลล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วนะครับมาเลบอกโอ้โหต้องถอยอะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองของฟุตบอลเนี่ยมันไม่ยาวนานถ้าจะมั่นคงจริงก็คงต้องสร้างจากฐานรากแหละถ้ามัวมาโอนมัวมาหาลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยเสียเวลามากอาจจะดีแป๊บเดียวในทำนองนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจแต่ทั้งหมดมันจะตอบโจทย์ตอนที่ อินโดนีเซียนะครับจะไปฟุตบอลโลกหรือไม่ไปคือถ้าโอนขนาดนี้ทุ่มงบขนาดนี้ของอินโดเนี่ยแล้วเกิดได้ไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ไปมันก็จะกลายเป็นความล้มเหลวที่โคตรละยิ่งใหญ่กันไปเลยทีเดียวนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับคุณผู้ชมมาดูโปรแกรมกันหน่อยดีกว่าครับล่าสุดเนี่ยทาง บี จี Sport นะครับ YouTube ที่มีการถ่ายทอดสดเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลในระดับนานาชาติครับก็ได้มีการคลอดโปรแกรมนะครับถ่ายทอดสด เอ เอฟ ซี Asian Cup Qualify หรือว่า Road to บอลโลกนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับออสเตรเลียเจอกับอินโดนีเซียแข่งกันเร็วนะคู่นี้ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีแล้วก็มีญี่ปุ่นครับเจอกับบาเรนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสาม สิบห้านาที สิบแปดนาฬิกามีเกาหลีใต้ครับเจอโอมาน อิหร่านเจอกับ ยู เอ อี นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาแล้วก็ ยี่สิบสามนาฬิกาอีกคู่คืออุซเบกิสถานกับคีร์กิสถานขณะที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยก็มีกาตาร์เจอกับเกาหลีเหนือครับตีหนึ่งสิบห้า ซาอุดิอาระเบียเจอกับจีนตีหนึ่งสิบห้าเหมือนกันแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี่มีไทยลงสนามนะครับเจอกับอัฟกานิสถานในเวลา ยี่สิบนาฬิกานั่นเองครับนี่คือโปรแกรมที่คลอดออกมาล่าสุดนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะสำหรับคอบอลลูกหนังเอเชียเนี่ยได้ดูกันแบบ จุใจอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ